สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หลังจากหายหน้าหายตาไปดนยากกับเวียกกับงาน มื้อนี้มีโอกาสได้หยุดครับผม กับซอยจุคือเก่า มื้อนี้เอาเอาปลาเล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 มาย่าง มื้อนี้น่ะปลาเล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 มาย่าง <coughs> ซอยจุคนเก่า ซอยจุเจ้าเก่า กำลังเอาเป็ดลวกน้ำร้อนอยู่ครับ แล้วจักหน่อยก็สิพากันถอนขน ถอนขนแล้วก็สิคั่วแล้วก็มาย่างครับ มื้อนี้ย่าง <coughs> ย่างกินเล่นๆจักสามตัวซื่อๆนี่นะ <laughs> หม้องเก่าหม้องเดิมครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย นอนเรียงกันไล่ไส้เลยครับผม ย่างเป็ดครับ มื้อนี้ย่างเป็ด ย่างเป็ดกินเล่น โอ้ย กลับกล้องจังได๋ล่ะบัดนี้ เอามาถอนมาถอนเร็วๆ
ว้า
เออ ถอนซะก่อนนายแบบ ฝนก็ตกของก็เซาพี่น้อง อากาศเป็นใจขนาดเลยมื้อนี้นะ วันนี้หยุดงาน
เขาตัดปีกเห็นบอกเอาพี่ได้น่ะ
ฮะ วันนี้หยุดงานก็เลยขึ้นมาว่าจะมาช่วยงานซอยจุทำเคาน์เตอร์ว่าซั่น ฝนตกก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยซื้อเป็ดมาย่างกินเล่นนี่แหละ กำลังสิลกขนนะพี่น้องเอ้ย เอ้า มีผู้ใดมาว่างมาถือกล้องให้ในวัน
เอาคุณดิ
ครับบรรยากาศ มาถือกล้องให้เนี่ย
ได้ได้ได้ถือกล้องบ่ยาก เอ้าเห็นอันนั้นพอดีเหลือปีเดียว
เออ
หลายมือละ
เหลือปีเดียวปีหน้าเฮ็ดหยังปีหน้าบ่อยู่บ่
โอ้โห เป็นตลาดเที่ยงเป็ดอีหลีเดะเนาะ
เรือหน่อย
เหลือปีเดียวนึงเว้ย
เอ้า
เอาไว้ละเร็วๆมาถือกล้องให้ได้สิถอนขนเป็ดนี่ เดี๋ยวจะถอนขนเปลเลๆๆๆ สวัสดีครับพี่น้อง บัดนี้ได้เวลาบัดนี้สิถอนขนเป็ดเด้อบัดนี้เด้อนี่นี่คือเป็ดบ่แม่นไก่อันนี้เป็ด เป็ดเด้อนี่เด้อเป็ด
บทงานครับ
อันนี้ขั้นตอนถอนอันนี้ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเป็นขั้นตอนคั่ว เอ้ยเป็ดน้อย เป็ดเฒ่าบ่คือถอนยากใช่ปะ
มันก็สิคือผู้ถอนหั้นล่ะ
เอ้ย ผู้ถอนยังเป็นว่าวสักหน่อยอยู่ดิ
บริสุทธิ์จ้ะ
เอ้ย
อืมเดี๋ยวจะเลี้ยวมันมา
กัดลวดไปแล้วคนเลยโน่นนะบ่
เอาละเอาละ
เอาละยังน่ะ
ใครจะเลี้ยวมันวะโอ
เฮ้ยเอาเลี้ยวคนเลยเนาะ
้
เอาเลี้ยวคนตัว โอ้ เนี่ยวิธีการถอนขนเป็ดอ่ะ
ถอนจั่งซี้เอาไปอันนั้นถอนกล้าเบิ่งเดะเนาะ หลกกล้าเบิ่งแหน่เนาะ
เออ
สิไวคือถอนขนเป็ดบ่เนาะ
วิธีการถอนขนเป็ดต้องเฮ็ดจังซี่ครับจังค่อยสิไว้เอามือลูดออกลูดออกลูดออกเสียเสียเสีย เอาอยู่บ่หัว
หัวนะปิ่งก่อน
มีทับบัวบ่
โอ้อีหางบ่ลงจากบ้านเลยวะ
ปลายมันออกน้ำนี่เห็นบ่ วิธีถอนขนเป็ดอย่าไปถอนมันร้อน เพิ่นสิบ่เชื่อว่าเป็ด ต้องจงขนไว้เพิ่นเบิ่งนำหน่อยนึง คันถอนเบิดเพิ่นสิว่าไก่
สิว่าโตถอนบ่ร่อนก็บ่ว่าเนาะ
<laughs> เอ้าผมจะมาขัด มือขัดหลังบูปันไอ้อสอแท้ลูกพี่
ปีก็มาถึงน้ำห่อน
ปีกเป็ดบ่ เอาปีกคือซ้ำได้บ่
คัดหน่อย
อืม รุ่นเอาเด้อบ่หลอนกับรุ่นเอา เป็ดได้นี่ มันเป็นไก่ได้นี่
หล่อนตัว
บ่ร้อนแล้ว เริ่มหยาบแล้วเนี่ย
อยู่น้ำห่อนอีกบ่
คือว่าเป็ดหน่อยวะ
อยู่น้ำห่อนอีก เขาบ่ถึง
เอ้ย
เป็ดตะแล้วอยู่ดอกถอนขนเป็ดก็ได้
อืม
ถอนจั่งซี้ <laughs> จัก
เฮ้ย
จักหลอนบ่หลอนเมี้ยนมาโลดว่าติ
นี่อันหมด ถอนหลอนได้เพิ่นสิว่าบ่เพิ่นสิว่าบ่แม่นเป็ด
อืม อืม
ต้องเอาหลักฐานไว้เบิ่งตัวเนาะ โอ้โอ้โอ้ น้ำร้อนตัวนี้ห่ามึงเอ้ย โอ้ย เป็ดครับเป็ด อันนี้อาวุธสงครามนะครับเนี่ยอาวุธสงคราม ไม่ใช่ใช้ดาบแต่เล็ก
บัว
ปวดนิ้วเลยเว้ย ขุด ไม่ว่าลุกง่ายๆนึงวะ
อันเด้สายยาง
ฮะ
ปวดเหี่ยวอันเด้สายยาง
ปวดนิ้ว
บ่นึกว่า
โอ้ยโหนี่เนาะ
นึกว่าปวดเหี่ยว
โอ้คนบัวหลายเป็ดน้อย โอ้ล้นออกก็ได้ดอกซ้ำ
โอ้
อย่าคิดว่าสิหลุดออก <laughs> เอาไปล้างมือไปล้างไปล้างมือมาจับพอแล้ว
อ่า ฮะ พอก่อน
อืม เอา
พอก่อนนะครับ
ไม่
พอก่อนนะครับเมื่อยโอ้ยพักจากก่อนเดี๋ยวจักหน่อยค่อยเอาไหม เมื่อยแล้วครับเมื่อย ลูกขนเป็ดบ่ยังไงยังง่ายขึ้นลูก ขนไก่เด้อ สวัสดีครับ